อีกทีนะคะ <laughs> เนี่ยนะคะพระจันทร์ขึ้นแล้วนะทุกคน <laughs> นี่ดอกมะม่วงนะคะทุกคนมะม่วงออกดอกแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ดอกมะม่วงนะคะทุกคนมะม่วงออกดอกแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะขอบคุณมากๆนี่นะคะให้ชมบรรยากาศสวยๆค่ะ ถนนเที่ยวได้ง่ายๆแล้วตรงนี้เป็นระหว่างช่วงของต้นมะม่วงนะคะทุกคน เอาไว้ขับรถใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเว้นระยะห่างถนนเที่ยวได้ง่ายๆแล้วตรงนี้เป็นระหว่างช่วงของต้นมะม่วงนะคะทุกคน เอาไว้ขับรถใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเว้นระยะห่าง สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศ ตอนรถวิ่งเยอะมากเลยเพราะสวนเราอยู่ติดถนนเลยนะคะ นี่เป็นสระน้ำในสวนมะม่วงของเราเองนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะเงียบมาก็สวยนะ นี่นะคะ เป็นสวนมะม่วงของเราเอง ก็พาทุกคนมาชมพอเพลินๆเนาะ เย็นค่ะ ที่สวนมะม่วงของเราเองนะคะทุกคน บรรยากาศที่ สวนมาก็สวยนะ นี่นะคะ เป็นสวนมะม่วงของเราเอง ก็พาทุกคนมาชมพอเพลินๆเนาะ ถนนเที่ยวได้ง่ายๆแล้วตรงนี้เป็นระหว่างช่วงของต้นมะม่วงนะคะทุกคน เอาไว้ขับรถใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเว้นระยะห่างมะม่วงยามเย็นนะคะดูท้องฟ้านะคะ <laughs> เมื่อกี้ที่เห็นเป็นพระจันทร์นะคะ ยังไม่หกโมงเย็นเลยนะคะพระจันทร์ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนมะม่วงยามเย็นนะคะดูท้องฟ้านะคะ <laughs> เมื่อกี้ที่เห็นเป็นพระจันทร์นะคะ ยังไม่หกโมงเย็นเลยนะคะพระจันทร์ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน เพื่อให้รถวิ่งได้อันนี้ดอกมะม่วงนะจ้าดอกมะม่วง ให้ดูเราไม่ค่อยได้มาช่วงเย็นเท่าไหร่นะคะเพราะว่ารถเยอะนะคะ อีกอย่างก็คือช่วงนี้พอมืดก็มืดไปเลยนะทุกคน นี่สงบแบบนี้นะคะข้าง ก็จะ เพลินๆนะคะทุกคนถ้า มานั่งชมวิวเพลินๆได้เลยนะคะทุกคนนี่นะคะดูท้องฟ้า เพื่อให้รถวิ่งได้อันนี้ดอกมะม่วงนะจ้าดอกมะม่วง ให้ดู มีดอกหญ้านะ ดอกหญ้าก็สวยนะทุกคน เห็นไหม เราไม่ค่อยได้มาช่วงเย็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารถเยอะนะคะ อีกอย่างก็คือช่วงนี้พอมืดก็มืดไปเลยนะทุกคน นี่ก็มืดเลย แล้วก็เดี๋ยวก็หมอกลงแล้วค่ะ นี่ดอกไม้นะคะ ที่เป็นดอกหญ้านะ ขึ้นเยอะๆก็สวยนะคะ ทุกคน ดูไปดู มีดอกหญ้านะ ดอกหญ้าก็สวยนะทุกคน เห็นไหม ให้ดูโดยรอบโดยรวมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกมะม่วงนะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกมะม่วงอีกทีนะคะ ต้องปิดเสียงบรรยายใหม่นะคะ จริงๆอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนกนะคะ มีเสียงนกที่สวนเรานกเยอะค่ะ แต่ไม่ได้เลยนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนเย็นเนาะ สวนของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เราต้องปิดเสียงแล้วก็บรรยายนะคะ รถฟ้านะคะ ที่สะท้อนกับน้ำนะคะ สีสวยมากๆนะคะทุกคน นี่นะ เป็นเอานะคะ ขอบคุณมากๆนี่นะคะ ให้ชมบรรยากาศสวยๆค่ะ ก็มืดเลย แล้วก็เดี๋ยวก็หมอกลงแล้วค่ะ นี่ดอกไม้นะคะ ที่เป็นดอกหญ้านะ ขึ้นเยอะๆก็สวยนะคะ ทุกคน ดูไปดู นี่นะคะ อากาศที่บ้านเราเริ่มเย็นแล้วนะคะ ค่ำเร็วค่ะ พอค่ำมาแล้วก็มืดเลยนะคะ ทุกคน ถนนเที่ยวได้ง่ายๆ แล้วตรงนี้เป็นระหว่างช่วงของต้นมะม่วงนะคะ ทุกคน เอาไว้ขับรถใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเว้นระยะห่างอีกทีนะคะ <laughs> เนี่ยนะคะ พระจันทร์ขึ้นแล้วนะทุกคน <laughs> นี่ดอกมะม่วงนะคะ ทุกคน มะม่วงออกดอกแล้วนี่ค่ะ นะเดี๋ยวให้ดูก็มืดเลย แล้วก็เดี๋ยวก็หมอกลงแล้วค่ะ นี่ดอกไม้นะคะ ที่เป็นดอกหญ้านะ ขึ้นเยอะๆก็สวยนะคะ ทุกคน ดูไปดูสงบแบบนี้นะคะ ข้างก็จะเพลินๆนะคะ ทุกคน ถ้ามานั่งชมวิวเพลินๆได้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ดูท้องฟ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอน
ต้องปิดเสียงบรรยายใหม่นะคะ จริงๆอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนกนะคะ มีเสียงนกที่สวนเรานกเยอะค่ะ แต่ไม่ได้เลยนะคะ คนนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่มาสนับสนุน ให้เราม่วงยามเย็นนะคะ ดูท้องฟ้านะคะ <laughs> เมื่อกี้ที่เห็นเป็นพระจันทร์นะคะ ยังไม่หกโมงเย็นเลยนะคะ พระจันทร์ขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> ต้องปิดเสียงบรรยายใหม่นะคะ จริงๆอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนกนะคะ มีเสียงนกที่สวนเรานกเยอะค่ะ แต่ไม่ได้เลยนะคะ ยังไม่หกโมงเย็นก็พระจันทร์ขึ้นซะแล้ว นี่เป็น เราตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะว่า ยังไม่หกโมงเย็นก็พระจันทร์ขึ้นซะแล้ว นี่เป็น เราตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะว่า ยังไม่หกโมงเย็นก็พระจันทร์ขึ้นซะแล้ว นี่เป็น เราตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะว่า
นะ ส่วนของเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มีดอกหญ้านะ ดอกหญ้าก็สวยนะทุกคน เห็นไหม
นี่ดอกมะม่วงนะคะทุกคน มะม่วงออกดอกแล้วนี่ค่ะ นะเดี๋ยวให้ดูรถวิ่งเยอะมากเลย เพราะสวนเราอยู่ติดถนนเลยนะคะ นี่เป็นสระน้ำในสวนมะม่วงของเราเองนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะเงียบ เราไม่ค่อยได้มาช่วงเย็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารถเยอะนะคะ อีกอย่างก็คือช่วงนี้พอมืดก็มืดไปเลยนะทุกคน นี่ก็มืดเลย แล้วก็เดี๋ยวก็หมอกลงแล้วค่ะ นี่ดอกไม้นะคะ ที่เป็นดอกหญ้านะคะ ขึ้นเยอะๆก็สวยนะคะ ทุกคนดูไปดู
นี่นะคะ มีเม็ดจุ่มๆอยู่ปลายแล้วนะคะ ก็คือติดลูกแล้วนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกสงบแบบนี้นะคะ ข้าง ก็จะ เพลินๆนะคะ ทุกคนถ้า มานั่งชมวิวเพลินๆได้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ดูท้องฟ้านะคะ ขอบคุณมากๆนี่นะคะ ให้ชมบรรยากาศสวยๆค่ะ ให้ดูโดยรอบโดยรวมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกมะม่วงนะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกมะม่วงอีกทีนะคะ ไม่ต้องปิดเสียงบรรยายใหม่นะคะ จริงๆอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนกนะคะ มีเสียงนกที่สวนเรานกเยอะค่ะ แต่ไม่ได้เลยนะคะ ก็มืดเลย แล้วก็เดี๋ยวก็หมอกลงแล้วค่ะ นี่ดอกไม้นะคะ ที่เป็นดอกหญ้านะคะ ขึ้นเยอะๆก็สวยนะคะ ทุกคนดูไปดู
มะม่วงยามเย็นนะคะ ดูท้องฟ้านะคะ <laughs> เมื่อกี้ที่เห็นเป็นพระจันทร์นะคะ ยังไม่หกโมงเย็นเลยนะคะ พระจันทร์ขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศ ตอน
นี่นะคะ มีเม็ดจุ่มๆอยู่ปลายแล้วนะคะ ก็คือติดลูกแล้วนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกนี่นะคะ มีเม็ดจุ่มๆอยู่ปลายแล้วนะคะ ก็คือติดลูกแล้วนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไป ขอบคุณเพื่อนๆทุก
นะ ส่วนของเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
ดูอีกทีนะคะ <laughs> เนี่ยนะคะพระจันทร์ขึ้นแล้วนะทุกคน
นะ ส่วนของเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สงบแบบนี้นะคะข้างก็จะ เพลินๆนะคะ ทุกคนถ้า มานั่งชมวิวเพลินๆได้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ดูท้องฟ้าต้องปิดเสียงบรรยายใหม่นะคะ จริงๆอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนกนะคะ มีเสียงนกที่สวนเรานกเยอะค่ะ แต่ไม่ได้เลยนะคะ เราไม่ค่อยได้มาช่วงเย็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารถเยอะนะคะ อีกอย่างก็คือช่วงนี้พอมืดก็มืดไปเลยนะทุกคน นี่
ม่วงยามเย็นนะคะ ดูท้องฟ้านะคะ <laughs> เมื่อกี้ที่เห็นเป็นพระจันทร์นะคะ ยังไม่หกโมงเย็นเลยนะคะ พระจันทร์ขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน
เอานะคะ ขอบคุณมากๆนี่นะคะ ให้ชมบรรยากาศสวยๆค่ะ นี่นะคะ อากาศที่บ้านเราเริ่มเย็นแล้วนะคะ ค่ำเร็วค่ะ พอค่ำมาแล้วก็มืดเลยนะคะ ทุกคน
ยังไม่หกโมงเย็นก็พระจันทร์ขึ้นซะแล้ว นี่เป็น เราตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะว่า
สวัสดีค่ะ